เพื่อนๆทราบหรือไม่ว่าบางทีอ่ะคนเราอ่ะเวลาทำอะไรแบบตั้งใจ ตั้งใจจะทำอะไรตั้งใจจะพูดอะไรน่ะแต่ว่าคิดว่ามันจะออกมาดีแต่กลับกลายเป็นว่า เป็นหายนะจากความตั้งใจของเรานะคะ ซึ่งวันนี้นิวจะมาแบ่งปัน แบ่งปันตัวตนของนิวในบาง บางแง่บางมุมเนาะซึ่งมันทำให้นิวปลดล็อกตรงที่ว่านิวได้ไปดูคลิปนะคะ คุณเจี๊ยบนะคะ คุณเจี๊ยบเดี๋ยวนิวจะนิวจำนามสกุลเขาเป็นนักแสดงค่ะ เขาไปออกรายการรายการหนึ่ง แล้วเขาแบบว่า พอนิวฟังอ่ะรู้สึกแบบว่า เออมันมันคล้ายเรามากมันคล้ายเรามาก ซึ่งก่อนหน้านี้นิวก็ไม่นิวก็ไม่เก็ตว่าทำไมฉันเป็นอย่างแบบนี้เนาะเหมือนความตั้งใจของคุณเจี๊ยบคุณเจี๊ยบเขาไปไปอ่าเป็นจิตอาสาหรือว่าอะไรสักอย่างกับสามีเขาเนาะแล้วเขาจะมีคำคมคำคมแบบว่าสร้างขวัญกำลังใจให้เด็กๆเนาะปกติสามีคุณเจี๊ยบจะเป็นคนพูดนะคะ แต่ว่ารอบนี้คือคุณเจี๊ยบเขาเขาจะพูดบ้าง ด้วยเหตุอะไรสักอย่างเนาะคุณเจี๊ยบเขาก็เลยพูดเขาก็พูดแบบความความคำขวัญแบบว่ากระตุ้นเนาะกระตุ้นให้เด็กแบบว่ามีกำลังใจเขาบอกว่าถ้าขยันถ้าไม่ขยันก็จะไม่อดตาย ตรงนี้นิวขำมากขำมากๆ เพราะมันคล้ายกับนิวมาก เขาบอกว่ามันเป็นความตั้งใจแต่มันออกมาแบบผิด คือเขาคิดเยอะเลยค่ะคิดแบบว่ารวมคำเยอะแล้วมันออกมาเป็นคำพูดที่แบบสวนทางกัน ซึ่งตรงเนี้ยนิวพอนิวเข้าไปฟังนะคะ นิวขำขำกากเลยว่าเออไม่ใช่แค่ฉันคนเดียวนะเพราะยังมียังมีคนอื่นโดยคุณเจี๊ยบก็เป็นเนาะเป็นดาราคุณเจี๊ยบก็มีแบบว่าเนี่ยความตั้งใจแล้วก็พลาดกลายเป็นความหายนะเนาะคุณเจี๊ยบบอกหลังจากพูดเสร็จเด็กทุกคนคือคือเงียบ เงียบกริบเลยเนาะซึ่งตรงเนี้ยนิวนิวขำมาก นิวก็จะมาแบ่งปันค่ะในมุมของนิวเนาะ ด้วยความที่นิวนะคะ อ่าพูดคือสามภาษาสองภาษาคือภาษาอังกฤษกับภาษาภาษาสวีเดนอ่ะจะเยอะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนิวพูดภาษาไทยเพียงแค่ สิบ นาทีเนี่ยในการทำคลิป สิบถึงสิบห้า นาทีในการทำคลิปเนาะขึ้นอยู่กับความความบ่อย แต่ว่า เวลาที่เหลือเนี่ยนิวจะพูดภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาสวีเดนเป็นซะส่วนใหญ่ เป็นซะส่วนใหญ่เลยนะคะ ทีนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลานิวคุยงานกับทางทนายของนิวเนาะเขาเป็นคนไทยเนาะ คุยงานที่เมืองไทยนู่นนี่นั่นเนี่ย เราไปพูดแบบว่ามีความตั้งใจที่จะกรองความคำพูดเนาะบางคำคำว่าประสิทธิภาพ นิวไปพูดว่าสมรรถภาพ คุณทนายนี่แบบคุณน้ำอ้อยไม่ใช่คำนี้เนาะแล้วก็มีอยู่คำหนึ่งที่นิวก็พูดแบบว่าคือเวลาที่เมืองไทยจะแตกต่างกัน ห้าถึงหก ชั่วโมงเนาะ นิวก็จะบอกกับคุณทนายว่าโทรศัพท์นิวอะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เวลาจะโทรมาคุยเรื่องงานอะถ้าไม่เกรงใจก็โทรมาได้ตลอด ถ้าไม่เกรงใจก็โทรมาได้ตลอด ตรงเนี้ยคือคุณทนายเขา นิวโชคดีตรงที่ว่าคุณทนายเขาเข้าใจสไตล์นิว เพราะฉะนั้นภาษาไทยนิวจะแบบมีการสลับคุณทนายเขาก็จะช่วยย้ำเนาะ ช่วยย้ำแล้วก็ <laughs> แบบว่าคือเขาเข้าใจว่าเออนิวเป็นอย่างนี้เนาะ ไม่งั้นก็คือแบบหายนะเนาะ เพราะคำนี้นิวเคยพูดกับเพื่อน และสิ่งที่ ตอบกลับมาคือเพื่อนหายหมดเลย <laughs> เพื่อนหายหมดเลยค่ะ ด้วยความที่เราตั้งใจเกินแต่เราพูดออกมาเนี่ยคือหายนะน่ะ หายนะเนาะก็เหมือนว่าอ่าจะคือจริงๆอยากจะบอกว่าไม่ต้องเกรงใจโทรมาหานิวได้ตลอด แต่นิวไปพูดว่าถ้าไม่เกรงใจอ่ะโทรมาได้ตลอดเพราะโทรศัพท์นิวเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะไปพูดอย่างนั้นเนาะหายนะก็มาสิคะลงค่ะ <laughs> ทัวร์ลงค่ะเพื่อนหายหมดเลยลูกค้าหายหมดเลยลูกค้าไม่กล้าโทรมาส่งแต่อีเมลมา <laughs> ส่งแต่อีเมลแต่ข้อความมาแต่ไม่กล้าโทรมาเนาะตรงเนี้ยคือแบบนิวนิวคิดตอนแรกว่าเอ้ยเป็นเป็นแค่ฉันคนเดียวหรือเปล่า ทุกวันนี้นิวก็ยังเป็นอยู่นะคะนิวก็ยังมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่โดยนิวถึงถ้าบางคลิปเพื่อนๆเห็นน่ะนิวจะมีการหยุดคิดก่อน เพราะกลัวว่าจะพลาดกลัวว่าจะพลาดพูด พูดผิดเนาะด้วยความที่เรามีความตั้งใจอ่ะเราเวลาพูดทำคลิปภาษาไทยเราก็อยากจะพูดภาษาไทยให้มัน หมดเลยไม่ได้ไม่ใช่ไทยคำอังกฤษคำภาษาสวีเดนคำเนาะตรงนี้มันก็เลยแบบ ยังไงอ่ะมันทำให้นิว พลาดพลาดค่ะพลาด คือแบบว่าตั้งใจเกินจนแบบหายนะเข้าอ่ะบางทีแบบโอ้ยอยากทานไอเนี้ยไข่ต้ม ยางมะตอยจริงๆต้องบอกว่ายางมะตูมแต่ไปเรียกยางมะตอยเอาสินิวอ่ะตั้งใจคือแบบมันไปได้ยังไงเนาะความคิดเราไปอย่างนั้นได้ยังไง แต่คุณซีเจจะเข้าใจเวลาไปเมืองไทยนะคะเจอคุณทนายเนี่ย คุณทนายจะต้องแปลไทยเป็นไทย เวลาคุยพบปะลูกค้าเลยเนาะคุณทนายเขาจะเข้าใจนิวเลยว่าเออมันมัน คุณน้ำอ้อยเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ย <laughs> คือเข้าใจอ่ะเข้าใจสไตล์เราเนาะ คนที่สนิทกับเราก็จะเข้าใจว่าเออเออเขาเป็นอย่างนี้เนาะซึ่งนิวแบบเนี่ยมันเป็น สาเหตุที่ทำให้นิวแบบว่าผิดพลาดแล้วก็ <laughs> ยังไงอะ คิดบางทีนั่งแบบคิดอะไรนะยังไงนะคือแบบนะมัน อ่า เนี่ยเนี่ยก็คิดอยู่ภาษาไทยเนาะมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าพอหลังจากที่ไปดูคุณเจี๊ยบนะคะออกรายการนะคะ รายการนี้เลยค่ะนิววางเนี่ยวางวางภาพไปข้างล่างเนาะ ทำให้นิวรู้สึกว่ามันไม่ใช่ ไม่ใช่นิวคนเดียวในโลกที่มีสไตล์มีอาการแบบนี้นะคะ ความตั้งใจเกินจนกลายเป็นหายนะ หลายๆอย่างเนาะเข้าไปฟังคุณเจี๊ยบเนี่ยนิวรู้สึกเออฉันฉันฉันไม่ใช่คนเดียวนะ ฉันยังมีหลายๆคนแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือคุณเจี๊ยบผู้เป็นดาราเนาะน่ารักมากก็ยังมีพฤติกรรมสไตล์แบบนี้เนาะมันไม่เชิงว่าซื่อหรืออะไรแต่คือเราตั้งใจเกินนะตั้งใจให้มันออกมาดีคำพูดออกมาดีแต่มันกลายเป็นว่าทุกอย่างกลับตาลปัตรแบบหน้ามือเป็นหลังมือเนาะคลิปนี้นิวก็เลยเลยอยากจะมาแชร์ค่ะว่าสไตล์บางสิ่งบางอย่างความตั้งใจของนิวนะคะ เป็นหายนะไปซะจากที่จะเป็นดีเนาะนิวว่าอ่ะเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆของเพื่อนๆอาจจะมีลักษณะสไตล์แบบนี้เนาะไม่มากก็น้อยอะนิวเชื่อเนาะยังไงก็อยากจะมาแบ่งปันค่ะในมุมของนิวนะคะคลิปนี้นิวต้องฝากไปก่อนฝากคลิปนี้เอาไว้ก่อนนะคะจบละ ภาษาไทยเริ่มงงละแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับเพื่อนๆจ๋าบ๊ายบายค่ะ